วันนี้มาเป็น เปิดตัวพรีเซนเตอร์ คิเรอิคิเรอิ เป็นครีมอาบน้ำนะครับ ของซันไลท์เลย หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ ผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขาก็ตอนนี้มีครีมอาบน้ำแล้ว ก็แนะนำครับว่าอยากให้มาลองใช้กันนะครับเพราะว่าที่บ้านเองก็ใช้ สโลแกนนี้เลยครับสะอาด บ้าน
มีสามสูตร มีสามสูตรค่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ใช่
เป็นการถ่ายที่สนุกนะ แล้วก็เกินกว่าที่แบบ ที่คาดหมายไว้เยอะมากเลยค่ะที่แบบว่าเวลาถ่ายโฆษณาก็จะค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าไหนเราจะต้องแบบ ทำงานด้วย ไหนจะต้องแบบว่าไปคอยควบคุมตัวเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่างานเนี้ยเขา เราเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะเลย คือเขาสามารถที่จะทำตามที่แบบว่าผู้กำกับ แนะนำอะไรเงี้ยได้เลย ใช่ค่ะอาบน้ำ
ใช่เพราะว่าเราไม่เคยมาก่อนแล้วก็ ต้องถอดเสื้อเลยต้องถอดเสื้อพยายามพยายามโอ้ย มาปิดใต้สุด อ๋อนิดนึงฮะจำได้ ก่อนอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยไม่ได้พักได้หมดแล้ว
อย่างอย่างเมื่อกี้บนเวทีเป็นไงฮะบีบมาเต็มที่เลยไหมครับกับสโลแกนที่น้องพูดเมื่อกี้
จริงๆเป็นสโลแกนที่เขาแบบว่าพูดใน
ก็ก็มีมันมี แต่เขาก็พูดในหนังอยู่แล
ในโฆษณาอยู่แล้ว
ในหนังอยู่แล้ว
้ว
คือเขาเหมือนคุ้นเคยอ่ะแล้วก็ที่ได้อีกก็ รู้สึกเหมือนเป็นคำที่เขาแบบคุ้นชินปากอยู่แล้วครับ ก็เลยแบบง่าย
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์
ก็อยากให้เอ่อลองใช้กันนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำของ คิเรอิคิเรอิเนี่ยที่บ้านเราใช้แล้ว แล้วก็รู้ได้เลยว่า มันมันดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยบางทีอากาศร้อนบางคนก็อาจจะอาบน้ำวันหนึ่งหลายรอบอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้นะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมต่างๆแบบ outdoor หรืออะไรเงี้ยทำงานออกมาเจอมลภาวะต่างๆค่ะตัวนี้ก็จะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยฉะนั้นก็คือสะอาดปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพผิวเราด้วยนะคะ
เป็นพรีเซนเตอร์ตัวที่เท่าไหร่คะ ครอบครัวทั้งครอบครัวพี่เอกทั้งครอบครัวนับนับ
สำหรับปีนี้เอาเอาแค่ปีนี้พอ
ไม่ได้นับ ถ้าแค่ปีนี้เหรอ
เออ
แค่สองตัวเองนะ ก็มี
แล้วแล้วถ้ารวมทั้งหมดเหรอคะกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้เลยอ่ะ
แสดงว่าเยอะมาก
ไม่ได้นับ ยังเหลืออีกเยอะ
ยังเหลือยังยังเหลือตรงไหนยังเหลือตรงไหน
ไปหน้าบ้าน เฮ้ยนี่ยังขาดรถ
เหลือเหลือตรงไหน
ขาดรถก็ก็รออยู่ฮะรถที่เป็นแบบรถครอบครัวสามารถอยู่ได้แบบหกคนอะไรเงี้ย ต่อมาได้
นึกว่าเป็นรถที่เราอยากได้เองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ในการได้ค่าตัวในแต่ละครั้งคือเราต้องมีการแบ่งเก็บยังไงบ้างครับเพื่ออนาคตของน้องๆเองครับพี่บีม
จริงๆเรียกว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดก็คือเก็บเพื่ออนาคตของเขาอะครับเพราะว่า ผมก็พอจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เงินเราก็พอที่จะแบบเกษียณได้แล้วก่อนที่เราจะมาเริ่ม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีลูกเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าเงินที่เหลือนี่ก็คือนี่ก็คือเป็นเป็นมรรคผลของของเด็กๆนะที่ที่เราจะดูแลเขาต่อไปในอนาคตทั้งทั้งสี่คนเลย
ต้องแบ่งเป็นสัดส่วนที่ได้ทุกคนเลยไหมคะเฉลี่ยกัน
อ๋อหมายถึงว่าแบ่งเป็นคนๆไปอย่างนี้เหรอไม่ไม่ได้แบ่งแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วคือจริงๆออยอยากจะเปิดบัญชีเป็นชื่อเขาแต่ว่าด้วยความที่เขายังเป็นเด็กมันเปิดชื่อเขาเลยไม่ได้มันก็จะกลายเป็นชื่อออยเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเอารู้สึกว่าเออเดี๋ยวรอเขาโตกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแบ่งอีกทีแต่ว่าตอนนี้มันก็รวมๆกันอยู่
ค่ะ ตอนนี้คนก็แซวว่าน่าจะน้องน่าจะเรียนจบได้สองครั้งแล้วสำหรับครอบครัวตอนนี้
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดอะไร ก็จริงๆก็ขอบคุณมากๆครับที่ที่ เรียกอะไรไว้วางใจสำหรับผลิตภัณฑ์นะนี้พูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไว้วางใจให้มันเลือกใช้ครอบครัวเราเป็นเป็นตัวแทนที่จะบอกกล่าวเรื่องราวดีๆหรือว่าสิ่งที่บ้านเราใช้จริงๆออกไปนะครับก็ใช้ได้สองครั้งก็ไม่เป็นไรครับแบบลูกผมเรียนตั้งสามสิบครั้งนะ
เออ
แต่หลาย ๆ คนก็ชมว่าเป็นอ่าอภิชาตบุตรช่วยหาเงินตั้งแต่เด็กน้อยเลยพี่
ค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้าง
เราก็เราก็รู้สึกเอาจริงๆเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าเอาเออ คือบางทีอ่ะเรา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 อยู่เขาทุกวันนะคะเราก็รู้ว่าลูกเรา มันก็น่ารักของเราเนาะเราก็เราก็ happy ของเราอยู่แล้วแต่แบบมีคนชมกลับเข้ามาว่าเออเขาเป็นอภิชาตบุตรนะเราก็แบบอภิชาตบุตร เราก็ไปดูว่าอภิชาตบุตรมันมีความหมายว่าอะไร
อ่าว่ายังไง
คือคำว่าอภิชาติมันก็คือความดูดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูความหมายก็บอกอ๋อลูกที่แบบดีกว่าพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คือ เราก็ดีใจแหละแล้วก็พยายามจะเลี้ยงเขาให้มัน
จริงๆก็ คือถ้าไปถามทุกคนแหละทุกคนก็อยากไปไกลกว่าตัวเองใช่ไหมได้ก็ก็ตรงนี้ก็โอเค
หลังจากนี้มีติดต่อมาอีกไหมคะในเรื่องของ product สินค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของน้องๆกับทางแบบ
ก็ก็ยังยังไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นแบบรูปร่างอะไรเงี้ยค่ะเออก็ต้องเดี๋ยวต้องถามพี่เอ็มอีกทีหนึ่ง
ถามผู้จัดการก่อน
แล้วกับอาหมวยอาหมวยสองคนละครับเริ่มยังฮะ
อาหมวย อาหมวยก็มีแล้ว
จริงๆเขามีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้ว
เป็นข้าวสำเร็จรูปอ่าใช่ค่ะก็ยังมี
อืม
ในการรับ
แสดงว่าฮอตทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหมคะ ฮอตทั้งคู่ฮอต
จะให้แม่เป็นคนชมมันก็จะกระไร
อ่า
ในการรับงานนะคะเราเลือกรับยังไงบ้างคะในการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของเด็กๆเอง
จริงๆคนสกรีนหลานแรกคือพี่เอ็ม
ค่ะ
พี่เอ็มเขาค่อนข้างจะแบบว่า strict อยู่แล้วเขารู้ว่าหลานเขาทำอะไรไม่ได้บ้าง แล้วก็ก็อาจจะมีข้อจำกัดแบบค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นว่าเราจะไม่ชวนเวลาเรียนเด็ก แล้วก็ เขา
ในเรื่องการทำงาน
เออใช่แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ควรเวลาแบบคือเขาต้องนอนไม่งั้นเขาก็จะทำงานไม่ได้
อืม
เราก็ไม่อยากจะทำให้แบบงานเราออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อกำหนดแต่ว่าพี่เอ็มเขาก็จะดูเรื่องของความเหมาะสม
อืม ค่ะ
เออว่าแบบผลิตภัณฑ์นี้
อืมผลิตภัณฑ์เหมาะกับบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
สมมติว่าเธอเธอใช้อยู่หรือเปล่าทำคำแรกเลยเขาจะถามเธอใช้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบอันนี้เธอชอบไหมหรือว่าเธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีการคุยกันก่อนที่จะแบบตกลง
จริงมันก็จะมีบางงานที่แบบว่าเราเราก็ไม่ได้รับครับ มันแบบอาจจะไม่ได้เหมาะกับไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่พยายามรับ
งานที่ไม่ได้รับเยอะไหมคะที่เราแบบปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ย เยอะไหม
ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามีบ้างเล็กๆน้อยๆ
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่แบบสินค้าไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยหรือว่าสินค้าอาจจะดูแบบโตเกินไป
จริงๆนอกจากงานพรีเซนเตอร์อะค่ะเราแบบอนุญาตให้น้องรับงานแบบไหนได้บ้าง
นี่ไม่ได้อนุญาตให้เขารับงานอะไรเลยครับ
เออคือเอาเอาจริงๆว่าเราก็ดูว่าเขายัง enjoy อยู่หรือเปล่าถ้าสมมติว่าเขามาแล้วเราก็เริ่มสังเกตว่าถ้าสังเกตว่าเขาเริ่มไม่สนุกแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ต้องพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขายังสนุกอยู่เขายังมาแล้วเขายังแบบเวลาเราถามเขาแล้วเขายังบอกเขาอยากมาอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเราจะถามเขาแหละว่าเนี่ยมันมีจะไปทำงานจะไปไหมอะไรเงี้ยเขาก็ยังเขาก็ยังอยากไปหรือว่าบางทีแบบไม่เกี่ยวกับเขาเขาก็ยังขอมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเขาอยากจะมาอยู่กับเราอยากจะมาแบบสนุกกับเราถึงแม้ว่ามาถึงแล้วจะตามใจตัวเองไปบ้างนะคะ
ยังไงเราก็ต้อง
เขาเขา
ยึดถือน้องเป็นหลักใช่ไหม
ใช
ใช่เพราะว่าถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องกับเด็กอะค่ะถ้าสมมติเราไม่เอาเขาเป็นหลักมันมันไปต่อลำบาก
่
ค่ะ
เขามีต่อรองไหมคะเวลาออกงานแบบต้องของเล่น
ไม่มี
หรืออะไรไม่มีเลย
เขาเขาไม่เคยต่อรองกับเราว่าถ้าเขาทำแล้วเราจะต้องซื้อนั้นให้เขาอะไรเงี้ยไม่มีค่ะเราคิดว่าเขารู้อยู่เขารู้ว่าถ้าเขามาเขาคงจะได้ของเล่นอะไรเงี้ย
พี่บีมล่าสุดก็คือแดงก็
แดนเขาแฟน
แรงไป
อ่าตามรอยตามรอย
ยังไงคะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
จริงก็ไม่ไม่อยากคุยว่าเขาก็ปรึกษาตลอด เราก็ฝากแบบ
ปรึกษาเรื่องอะไรเป็นหลักคะตอนนี้
ถามว่าไงบ้างคะ
ปรึกษาวิธีทำครับ หมายถึงว่า ปรึกษาหมอยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องหมอยังไง คำพวงนะ ผมว่าวิธีธรรมชาติ คนทำแบบเป็นเลย ไม่ต้องมาปรึกษากันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเป็นเรื่องแบบการคุยกับคุณหมอว่า
อ่า
มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราทราบมาโดยตลอดว่าเขาเริ่มกระบวนการแล้วต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆก็คือรู้รายละเอียดว่าแบบจะประกาศวันนี้อะไรอย่างนี้เลยตั้งแต่
อ๋อ
ทราบตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าเขาจะตั้งใจเอาแฝด
คือเอาว่าจริงๆพอคนเข้าสู่กระบวนการมันมีโอกาสแหละแล้วเอาคิดว่าถ้าถ้าถ้ามันทำได้อย่างเช่นว่าคุณแม่มีร่างกายที่แบบสมบูรณ์มีส่วนสูงที่ได้อะไรเงี้ยคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะตัดสินใจว่าเอาแฝดเพราะว่ามันก็
มันครบ
มันเออมันหลายๆอย่างแล้วมันก็ทีเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อย่างพี่บีมเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แดนเองเหมือนว่าไม่อยากจะมีอะไรเงี้ย
แล้ว ยังไม่อ่ายังไม่ได้อยาก
เขาก็เคยพูดออกมาว่าแบบว่า อาจจะไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าจริงๆความคิดคนมันเปลี่ยนกันไปได้เลยพอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอาจจะรู้สึกว่า
เออ
เออจริงๆมีก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันคนเรามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับไม่อยากให้แบบว่าสมมติว่าวันนี้ผมพูดอะไรแบบเนี้ยอย่างหนึ่ง
แสดงว่าแสดงว่าถ้าวันนี้เธอพูดว่าไม่ให้เราไปรับ เอลซ่าแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เธออาจจะบอกให้เราไปรับ
ฉันหมายถึงว่าลูกคนที่ห้า เออ อันนี้ข้ามไปก่อน นึกว่าจะถามว่าเออถ้าเผื่อวันนี้ยังพูดว่ารักอยู่แล้วอยู่
เออ
ได้กี่ปีแล้วยังรักกันเหมือนเดิม เรื่องลูกคนที่ห้าเนี่ยผมว่าผมมั่นคงพอสมควร ผมว่าก็คงแบบว่า เอาแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่าแต่ว่าแค่อยากจะอธิบายว่าแบบความคิดของมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่าแดนแดนกับพี่เขาก็อาจจะเปลี่ยนความคิดไปได้
คิดว่าคิดว่าน้องพีน้องพีมีส่วนไหมพี่ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจว่าแบบเห็นแพตตี้มาเล่นกับน้องพีน้องพีแล้วแบบ เออมันน่าจะเป็นไปได้นะ
จริงๆอะเวลาเจอกันอะ แดนอะชอบเล่นกับพีมาก
เออเอาว่าแดนส่งเขาเล่นกับเด็กเก่งมากน้องพีก็คือติดอแดนมาก ถ้าบอกว่าอแดนมาเขาก็จะดีใจ
เนาะความเป็นพ่อของสุดของพี่แดน
ว่าผมว่าสูงนะแล้วแล้วผมคิดว่า
เพราะว่าเหตุปัจจัยเขาอาจจะพร้อมมันเหมือนแบบว่ามันมันสุดท้ายมันตกผลึกแล้วมันแบบเอ้ย มันมันได้แล้วอะไรเงี้ยความต้องการมันก็เลยเพิ่มเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุปัจจัยต่างๆมัน มันพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเรื่องการท้องพี่ออยให้ปรึกษากับพี่แพตตี้ยังไงบ้างการดูแลท้องหรือการแบบ
ไม่มีเขายังไม่ได้มาปรึกษาอะไรเพราะเราคิดว่าตอนนี้เขาก็ยังเพิ่งเริ่มเริ่มในช่วงเริ่มอาจจะยัง คงแพ้ท้องอยู่
แต่ก่อนนั้น
พี่บีมีขู่ไหมครับว่าเตรียมเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะพยายามบอกว่าเราก็จะเล่าแหละว่าว่าความรู้สึกของเราเป็นไงตอนมีลูกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เขาก็มาเล่าบอกว่า เรื่องร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยตอนลูกเกิดร้องไห้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่า เขาก็จะไม่ร้องนะแต่ก็ร้องออกมา
ไปดูหน้างาน
ใช่ไปดูหน้างานเขาก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันมันนั่นแหละเขาเล่าถึงใครนะ เป๊ก อ่าเขาเล่าถึงเป๊กเป๊กก็บอกเป๊กร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแดนก็แดนก็ถามร้องไห้ไหมอะไรเงี้ยว่า คือจำได้ว่าคนแรกผมไม่ได้ร้องไห้แต่ว่า
ไม่ได้ร้องไห้เขาไม่ได้เข้าไปในห้องคลอด
เข้าไปในห้องคลอด
feel
ใช่ไม่ร้องไห้เฉยเลย
เห็นการ
ว่าแบบ เราก็เลยแบบพูดถูกไปแหละว่าแบบก็เดี๋ยวลองดูหน้างานว่าเป็นไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อแดนยังคะความเป็นพ่อมาหรือยัง หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าน้องเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอเลยครับตั้งแต่ เพราะจริงๆเราก็จะไปแบบ ออกกำลังกายด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้อง take care ที่อะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็จะคอยบอกเขาบอกว่าที่พอพอผู้หญิงที่ท้องอ่ะฮอร์โมนเปลี่ยนกันนะอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบว่า เหมือนต้องการเราเป็นช่วงเปราะบางของเขาอะช่วงก่อนที่จะตรวจแล้วก็รู้ว่าแบบท้องหรือไม่ท้องอะไรเงี้ยเราจะเตือนแรงว่าแบบเออใช้เวลาอยู่แต่
อย่างอย่างเขาแบบนิยมแบบว่าทายเพศลูกกันเลยเขาเขาบอกเฉลยเขาเฉลย
เขายังไม่ได้
ยัง
อ่า
แล้วมีแบบ
เรารู้แล้ว
พี่บีมเลย
อ่ารู้แล้วแน่นอน
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ เดี๋ยวรอรอเขาดีกว่ารอรอ
แต่แต่เตรียมของขวัญรับหลานจุกๆนะฮะ
อ่า
เตรียมอยู่แล้ว
ถูกไหม เรื่องอยู่แล้ว ก็น้องคนเดียวในวงการเนาะ จริงก็คือที่ลุ้นอยากเห็น อยากเห็นว่าต้นออกมาเป็นยังไงคุยกันด้วยว่าแบบแดนอยากให้ลูกหน้าเหมือนใครหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวไปฟังเขาดีกว่า
ถามถึงเมื่อกี้เกิดปัญหาคนที่ห้า
เกิดมาแล้วคนที่ห้า
อ๋อ
อย่างไงดีพี่ออย
พี่พี่คือพี่อ้อยยังอยากมีเหรอ
ยังไงดีคะ
คือจริงๆอ่ะ เราก็ยังเก็บเขาไว้ แต่ว่าจะไปรับกลับมาได้เมื่อได้ไหมอ่ะ ถ้าถามตอนนี้นะเราคิดว่ามันไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือเราก็สี่สิบห้าแล้วปีนี้เนาะแต่ถ้าเราจะเลี้ยงเขาห้าขวบเราห้าสิบอ่ะคือมันไม่ไหว เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเออล่าสุดที่ออยไปพบหมอมาตรวจประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอก็อัลตราซาวด์ให้เขาก็บอกว่าไอ้ตรงรอยผ่ามดลูกเราอ่ะมันเวลาผ่าก็ผ่าที่เดิมเนี่ยค่ะมันก็เหมือนเป็นแผลเป็นข้างในมันบางคือถ้าสมมติว่าเราจะตั้งท้องอีกอ่ะมันก็จะอันตรายว่ามันจะปริอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะไม่ได้แนะนำว่าให้มี
แต่ตั้งชื่อไว้แล้ว
ก็น้องเขาอยู่ใน อะไรนะตู้เย็นไงเขาก็เลยเรียกว่าเอลซ่า
อ่า น้องเขาแช่แช่แข็งไว้
แช่แข็ง แต่เราก็เก็บไว้เพราะว่าคือออยเคยไปอ่านบทความต่างประเทศนะมันก็จะมีแบบว่า
มันรกเท่าไหร่ไม่รู้
เออเขาเรียกอะไร เอาน้องสาวตัวเองมามาเป็นลูกอ่ะคือ คุณแม่เก็บไว้ตั้งแต่แบบว่า สาวๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอลูกโตขึ้นมาลูกก็ไปรับน้องมาอะไรเงี้ยเราคิดว่าเอออีกหน่อยถ้าสมมติกฎหมายบ้านเรามันได้ ลูกฉันอาจจะแบบไปรับน้องมาอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เราก็เก็บไว้ก่อน
แสดงความตั้งใจคือเก็บไว้
นับยากกันแบบแปลกมากเลยนะ
ยาว
เออเก็บไว้ยาว
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง ยังเผื่อจะ
ๆแบบไม่ไม่มีแล้วหรือว่า
ไม่มีแล้ว แล้วหรือว่ายังมีหวังอยู่ไว้อีกดูอีกที
ออยคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วอะค่ะ
พี่บีม
แต่ปีคือหนักแน่น
ดีใจนะ
พี่บีมอยากมีไหม
มาก
ดีใจนะคิดดูว่าลูกสี่คนค่าใช้จ่ายเยอะ
แต่ออยก็จะติดแบบว่า เขาแบบมีชีวิตแล้วเนอะอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ใช่แค่แบบว่าไข่
เออ
ที่เขาที่เขาจะถามตลอดรู้ว่าไปหาพระอาจารย์
ไปไหว้พระก็จะถาม
ไปไหว้พระเจอเจอพระที่แบบว่าปฏิบัติปฏิบัติหน่อยก็ถามแล้วถ้าสมมุติว่าเขาปฏิสนธินี่จะนับเป็นมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วถ้าเกิดเราทิ้งไว้มีวิญญาณ
มีวิญญาณหรือยังคะอย่างนี้เพราะเราก็กลัวว่าเขารอเกิดอยู่เข้าใจไหมแล้วเขาก็รอแบบ
เราจะคิดถึงเรื่องนี้
เอ๊ะ อะไร ไม่มารับฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยสงสาร
อันนี้เหลือคนเหลือเหลือของเนี่ยอันคนเดียว
คนที่ตัวอ่อน
อันที่แบบว่าที่ตรวจแล้วว่าสมบูรณ์นะคะเหลืออันเดียว
ผู้หญิง
ใช่
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะรู้สึก